ภบท5นะคะคืออะไรซื้อขายได้ไหมภบท5นะคะก็คือเอกสารนะคะแสดงการเสียภาษีบำรุงท้องที่ หรือว่าภาษีดอกหญ้านั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ครอบครองเพราะที่ดินนะคะยังคงเป็นของรัฐอยู่ และปัจจุบันนะคะก็ยกเลิกการเก็บภาษีชนิดนี้แล้ว เพราะปัญหาคือส่วนมากเป็นที่ป่าสงวน เป็นที่บุกรุกป่าค่ะภบท5ซื้อขายกันได้ไหม ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นเพียงการโอนสิทธิ์การครอบครองนะคะ จากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งนะคะ โดยไม่ได้ทำให้บุคคลใดมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินขึ้นมาเลยนะคะทำได้โดยการแจ้งเปลี่ยนชื่อผู้เสียภาษีบำรุงท้องที่ จากชื่อของผู้ขายนะคะ เป็นชื่อของผู้ซื้อที่อบตค่ะ โดยเจ้าพนักงานอบตนะคะ จะลงชื่อเป็นพยานรับทราบ ซึ่งในการซื้อขายนะคะ จะไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมหรือภาษีการโอนใด ๆ ค่ะ จำนองสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินภบท5ได้หรือไม่ จำนองได้ค่ะ แต่ผู้จำนองต้องเป็นเจ้าของอาคารโรงเรือนนั้นด้วยค่ะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับภบท5ไปแล้วนะคะ และถ้าสนใจนะคะ ติดตามข้อมูลดีๆ เหล่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอสังหานกรู้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามบายค่ะ